จะมีหลากหลายสีในตัวเดียวทุกคนดูเห็นไหมตัวนี้ก็มีคนจองไปแล้วส่วนสองตัวนี้ยังไม่มีนะครับก็จะเป็นการ ให้บ้านฟรีแต่ขอคนที่เลี้ยงนกแก้วด้วยนะเพราะว่าอาจจะได้เลี้ยงดูในการกินในอะไรนะทุกคนดูหางเจ้าตัวนี้เป็นสีส้มส่วนหางเจ้าตัวนี้ยังสีเขียวออกส้มแน่เลยถ้ายาวขึ้นมาส่วนเจ้าตัวนี้คือสีฟ้าทุกคนแต่ละตัวหางไม่เหมือนกันเลยทุกคนสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาอัปเดตลูกป้อนอีกสามตัวนะสามตัวนี้เป็นในส่วนของ คนที่เลี้ยงนกแก้วที่ติดตามในส่วนของ YouTube ของผมอยู่เอามาให้นะครับส่วนตัวผมแล้วผมก็จะหาบ้านให้เขาแต่ว่าสามตัวนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นนะผมจะให้ฟรีนะครับให้ฟรีในที่นี้คือถ้าให้ผมไปส่งไปนัดเจอผมก็เก็บค่าน้ำมันนะแต่ถ้ามารับเองให้ฟรีนะครับขอคนที่เลี้ยงลูกป้อนอยู่แล้วมีในส่วนของสายพันธุ์นกแก้วเลิฟเบิร์ดแต่เลิฟเบิร์ดที่ผมจะเอามาให้ทุกคนดูจะเป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะครับเขาก็น่ารักมากๆมีอยู่สามตัวอีกตัวนึงตอนนี้เหลือสองอีกตัวนึงก็เป็นพี่ที่อยู่ข้างซอยของตัวผมเองเพราะว่าพี่เขาก็เลี้ยงเลิฟเบิร์ดจากผมนี่แหละ ทุกคนจำจิ้งจกสีขาวได้ไหมพี่เขาก็ซื้อจาก ตัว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 พี่ไปแล้วก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดขอบตาแต่อันนี้ไม่ขอบตาพี่ก็เลย ทักทักเฟซไปหาแล้วก็พี่เขาก็อยากรับไว้ตอนนี้ผมก็ป้อนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาอยู่เพราะว่า พี่ที่เอามาให้ผมอีกครั้งหนึ่งก็ยังเพิ่งล้วงออกมาจากรังเลยเขาก็ยังมีตื่นกลัวบ้างเล็กน้อยแต่ทางนี้เป็นเรื่องปกติของลูกป้อนนะครับก็อ๋อพี่เขาบอกว่าถ้าใครสนใจนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์อ่ะอ่ามีอยู่สี่ตัวที่เป็นนกโตแล้วอ่ะ ให้ติดต่อมาผมได้เดี๋ยวผมให้อ่าไลน์พี่เขาไว้ให้ทุกคนทักไปสอบถามดูพี่เขาก็จะปล่อยหาบ้านนั่นเองคือพี่เขาไม่ได้เพาะนะเป็นการเลี้ยงแต่ว่าเขามีลูกมีลูกมาก็พี่เขาทักมาก็เลยเอามาให้ก็นัดเจอกันที่จตุจักรสามตัวนี้ตัวผมเองกำลังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอยู่นะครับถ้าใครสนใจทักไลน์ผมมาได้เลยแล้วก็ถ้าอยู่ใกล้ผมนะก็นัดรับได้ แต่ส่วนตัวผมแล้วให้มารับถึงหน้าหมู่บ้านเลยได้ไหมผมขี้เกียจขับรถออกไปก็ทางนี้ใครสนใจก็รอดูนะครับเดี๋ยวผมขอป้อนเจ้าโวยวายก่อนนะโวยวายนี้กินสามมิลลิลิตรนะครับ โอเคเก่งมากกำลังจะหมดแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ทุกคนดูโอเค อันนี้เป็นโวยวายที่ผมเลี้ยงไว้ก็สองอาทิตย์ได้แล้วมั้งมาขอเช็ดปากหน่อยมาโอเคครับมา เขาก็บินได้แล้วแต่ทางนี้ก็จะลองเอาปล่อยปล่อยบินข้างนอกดูว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยนะเขาโตแล้วทุกคนเห็นไหมโอ้ไม่เอา โอเคนี่นะครับทุกคนอันนี้เขาเป็นตัวผู้นะครับทุกคนเห็นไหม ตอนแรกที่มองเป็นเหมือนตัวผู้หญิงแต่นี้น่าตัวผู้นั่นแหละทุกคน สีเขาไม่ค่อยเข้มเข้มเท่าไหร่ตรงหางโอเคเป็นตัวผู้นะครับฟอร์พัดแต่นี้น่ารักมากๆเดี๋ยวผมขอเอาไปเก็บแล้วเราเอาลูกป้อนสามตัวของนกแก้วเลิฟเบิร์ดมาให้ทุกคนดูนะโอเคครับทุกคนสามตัวนี้คอกเดียวกันนะครับคือเขายังยังกลัวๆอยู่ยังหมอบอยู่นะครับถ้าใครสนใจทักมาถามผมได้ผมให้ฟรีนะครับก็จะเป็นในส่วนของการย้ายบ้านนะครับ ถ้าใครสนใจผมให้ฟรีนะเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาน่ารักมากๆเลยตัวนี้ก็มีพี่นั้นจะเอาไปแล้วส่วนสองตัวนี้ก็ยังตื่นกลัวมือของเราอยู่นะครับเราก็จะค่อยๆป้อนเอานะเดี๋ยวขอป้อนตัวน้องก่อนให้ทุกคนได้ดูมาอ้าปากหน่อยครับที่จริงอ่ะเขาก็กินได้นั่นแหละทุกคนเพียงแต่เขายังกลัวอยู่ให้ทุกคนไปเลี้ยงสัก อ่า สามถึงสี่วันนะโอ้ห้ามโชกปากน้องนะมาโอเคครับเนี่ยเขาเขากินได้แต่ว่าเขาอาจจะกลัวหน่อยให้ทุกคนลองไปปรับเปลี่ยนนิสัยดูก็พวกเลิฟเบิร์ดนี้ปรับเปลี่ยนง่ายนะครับก็เป็นนกขนาดเล็กแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการบินอิสระตัวผมเองก็ยังไม่เคยฝึกเลิฟเบิร์ดไม่มีขอบตานะครับเคยแต่เลี้ยงนะแต่ทางนี้มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็มีคนจองไปแล้วเป็นคนในหมู่บ้านที่ผมพูดให้ฟังแหละเหลือสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ผมจะหาบ้านให้ ห้ามโชคกันนะเดี๋ยวโดนตากันไม่เอามา เราจะป้อนเห็นไหมทุกคนเขากินง่ายนะกินกับไซลิงกินอะไรได้เพียงแต่เขายังกลัวถามว่าถ้าในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาอ่ะผมให้ประมาณ สามถึงสี่ วันก็ได้นะครับมีเวลาป้อนเนี่ยทุกคนเห็นไหมเขาก็กินง่ายกินปกติอยู่แล้วโชคอาหารได้อยู่แล้วแต่ทางนี้ก็ รอดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับ มามาเร็วมาไอ้ตัวพี่ยังไม่ได้กินเลยโอเคอันนี้จะเป็นพี่อันนี้จะเป็นรองส่วนนี้เป็นน้องสุดนะครับคอกเดียวกันนะทุกคนน่ารักมากๆเลยทุกคนดูดิเห็นไหม อันนี้คือต้องป้อนแยกนะครับถ้าป้อนรวมกับพวกนกบ้านเราไม่ได้มาโอเค โอเคเก่งมากๆเลยอ่าพวกนี้ถ้าเรามีอาหารลูกป้อนนิดเดียวเขาก็โตแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องป้อนเยอะประมาณสัก สามถึงสี่ มิลลิลิตร แต่เจ้าตัวนี้กินไปห้าเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวตัวน้องกับตัวพี่สุดยังกินคนละหนึ่งมิลลิลิตร อยู่เดี๋ยวเราจะป้อนทีละตัวก่อนนะครับโอเคมา มาเร็วมาโอเคเนี่ยเขากินได้เขาโชคอาหารได้อยู่นะครับกินกับไซลิงได้เลยเพียงแต่เขายังกลัวเราอยู่เราก็ค่อยๆป้อนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาเห็นไหมทุกคนเขาก็มีแทะมือมีกัดบ้างนะครับ สำหรับพวกนกแก้วขนาดเล็กนี้ผมอยากจะบอกว่าในการเลี้ยงดูอ่ะ เราต้องดูแลในส่วนของความสะอาดให้มากๆนะครับถ้าไม่สะอาดนี้ลูกป้อนนะเขาจะสามารถที่จะติดเชื้อหรือเสียชีวิตได้ง่ายนะครับถ้าลูกป้อนนกแก้วขนาดเล็กป่วยแนะนำให้ไปหาหมออย่ารักษาเองเพราะอะไรใช่ไหมการที่เรารักษาเองอ่ะอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยเพราะเราไม่รู้จุดว่าเขาเป็นยังไงบ้างติดเชื้ออะไรได้ยาต้านไวรัสหรืออะไรไหมเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจผมเหลือสองตัวนะขอคนที่เลี้ยงนกแก้วอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผู้ไม่เลี้ยงนกแก้วก็ได้ขอแค่รักสัตว์เลี้ยงในการเลี้ยงสัตว์นะผมก็จะยกให้ยกให้ฟรีนะ ไม่คิดตังค์เพราะว่าผมก็ได้มาฟรีเหมือนกัน มาโอเคห้ามโชคปากกันเอ้าเมื่อกี้ป้อนตัวไหนไปโอเคมาตัวตัวรองยังไม่เอ้าตัวรองกินไปแล้ว ใช่ไหมโอเคตัวน้องป้อนตัวน้องให้เสร็จก่อนมาเห็นไหมทุกคน โชคกินได้แต่ทางนี้เราปรับไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเองแต่ไซส์เล็กแบบนี้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายนะครับมาโอเคครับเอา วัยนี้ยังไม่ร้องนะครับทุกคนมา แต่รู้สึกว่าเขาจะตัวใหญ่กว่าพวกมีขอบตาไหมทุกคนโอ้ตกแล้ว ตัวใหญ่กว่าพวกที่มีขอบตาไหม ไม่แน่ใจนะครับตามที่จับดูคือเหมือนเขาจะตัวใหญ่กว่าทุกคนโอเคมา โอเคครับโอเคเก่งมากๆเลยไหนขออ้อตัวนี้พอแล้วอ้อมาอีกหนึ่ง มิลลิลิตร ก็พอแล้วมา โอเคครับ เขายังไม่ร้องนะทุกคนให้สนิทกับเราเขาถึงจะร้องขออาหารนะครับ โอเคมาเดี๋ยวตัวน้องตัวน้องอีกหนึ่งมิลลิลิตร มา จะได้ครบสามมาเร็วครับสี่ไปสี่เลยก็ได้มา จะกินไหมไม่กินก็ไม่ได้ป้อนนะโอเคมา มาตัวพี่ต่อ ทุกคนดูเขากินได้นะแต่ทางนี้เราต้องไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาใหม่ โอเคมา สองตัวนี้หมอบอย่างเดียวเลยจะมาหาเราแต่เขาชอบแทะกันนะทุกคนโอเคเก่งมากๆมาขอกินหน่อย โอเค อันนี้ก็จะกินอย่างเดียวเลยเต็มกระเพาะพักแล้ว ทุกคนวันนี้พี่จะถ่ายอ่ารูอ่านกแก้วมาด้วยนะครับอันนี้จะเป็นข้างหลังเราอ่ะเดี๋ยวให้ดูโอเคตอนนี้ป้อนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็น จะเป็นแฮปปี้แฮปปี้กำลังกินถั่วอยู่ในส่วนของโฟกัสกับอ่า กีวีก็เป็นนกฝากเลี้ยงนะครับจะเป็นสองตัวเลยหนึ่งอาทิตย์แล้วก็จะเป็นมัลดีฟกับจิ้งจกก็กำลังแทะข้าวโพดกับอ่า อ่ามะระอยู่นะทุกคนทุกคนดูน่ารักไหมโอเคเดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ทุกคนดูนะว่าสามตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะครับอ่านี่นะครับทุกคนสามตัวนี้ก็ ไปเพิ่งเลี้ยงได้ไม่กี่วันเองเพิ่งเลี้ยงได้สองวันเองเขามีความน่ารักมากๆเลยเราจะมีหลากหลายสีในตัวเดียวทุกคนดูเห็นไหมตัวนี้ก็มีคนจองไปแล้วส่วนสองตัวนี้ยังไม่มีนะครับก็จะเป็นการ ให้บ้านฟรีแต่ขอคนที่เลี้ยงนกแก้วด้วยนะเพราะว่าอาจจะได้เลี้ยงดูในการกินในอะไรนะทุกคนดูหางเจ้าตัวนี้เป็นสีส้มส่วนหางเจ้าตัวนี้ยังสีเขียวออกส้มแน่เลยถ้ายาวขึ้นมาส่วนเจ้าตัวนี้คือสีฟ้าทุกคนแต่ละตัวหางไม่เหมือนกันเลยทุกคนดูเขายังขี้กลัวอยู่นะครับตัวผมเองก็ เลี้ยงดูให้ได้มาฟรีผมก็จะย้ายบ้านให้ฟรีนะครับเป็นประมาณที่ทุกคนเห็นเลยน่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนเห็นไหมดูปีกเขาแต่เขาก็แอบกลัวนิดหน่อยนะเห็นไหมโชคโชคกินอ่ะโชคได้แต่ยังกลัวทุกคนเห็นไหมดูไหนตัวน้องอุ้ยตัวน้องจะอือแล้วทุกคนรอดูอือเขานะไหนอือยัง อือยัง เอ้าไม่เห็นอือเลย ทุกคนดู ดูเลย ตาเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะ แต่ตัวนี้เหมือนทำไมเหมือนหลับตาเลยใช่ไหม ไหนขอดูหน่อยเร็ว โอเค มา เป็นไงทุกคน ใครที่สนใจทักมาได้นะครับ โอเค เป็นดั่งที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหม น่ารักมากๆ อันนี้เป็นตัวพี่สุดตัวกลองแล้วก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนี้ก็ยังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อ่าไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็ติดเราเนี่ยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ติดเราแล้ว แต่ว่าตัวโตยังไม่ได้ติดเราอะไรมากมายนะครับ สองตัวนี้นะ ที่ผมจะหาบ้านให้ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย สวยมากๆเลยนะครับ เห็นไหม ปกติแล้ว ไม่รู้อ่ะทุกคน พี่จับดูเจ้าอ่า พวกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานี้เขาตัวโต โตกว่าพวกมีขอบตาแน่เลย เพราะว่าตอนที่พี่จับแบบนี้อ่ะทุกคนมันเต็มไม้เต็มมือแปลกๆอ่ะ มันเหมือนเขาจะโตกว่าสักนิดนึงนะทุกคนดู น่ารักมากดูหางเขาดิ หางเขาคนละสีเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละที่ผมมาอัปเดตให้ทุกคนดูแล้วก็มาหาบ้านสามตัวนี้เป็นคอกเดียวกันนะครับ คอกเดียวกันอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กแต่ว่าพี่เขาออกมาป้อนตัวนี้น่าจะเพิ่งล้วงรังมาครับ ตัวเล็กสุดก็จะเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้น่ารักมากๆเลย ตัวผมเองได้มาฟรี ผมก็จะย้ายบ้านให้ฟรีนะครับ ทุกคนดูน่ารักไหม ดูเลยสามตัวพี่น้องกัน
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่